สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้หลังเลิกงานน้องเมย์กับพาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วเนาะจ้ะ นี่มากับพี่กุ้งทักทายหน่อยพี่กุ้ง เข้าป่าเก็บเห็ด
เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บเห็ด
ตอนสองทุ่มครึ่ง
ครั้งแรกครั้งแรกของปี
ครั้งแรกของปีสันพี่กุ้งวะเอาเอาเจอแล้วจ้ะ
เอาไม่เห็ด
ผึ้งหวานพี่กุ้ง
ตะมุตะมิ โอ้ตะมิตะมิตะมุตะมิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ย
ปาดขาพี่กุ้งหันขามาให้ดูหน่อย
ขา ป้าดขาเลยเนี่ยมันขาหรือมันอะไรเนี่ย
อุ้ยนี่ไงมีมีทากมีทากเอาออกหน่อย
โอ้ยโอ้ยมีนี่ด้วยโอ้ยน่ารักก็ดูดูน่ารักน่ารัก ดู
อืมกุ้ง
โอ้ยน่ารักโอ้ขา
อืมอืมอืมเหลามันหน่อไม้เลย
ป้าดขา เราไงเขาเราอย่างงี้ใช่ป่ะ
ขาว ไม่รู้แหละเราเอาเอาถมถมไว้ด้วยนะเชื้อมัน
เขาเหล่าอย่างงี้ใช่ป่ะเนี่ย
อืม โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ยทำไมขาวอย่างเงี้ยขาวจั๊วเลยอ่ะ โอ้ย
อ้าว แข็งป๊าดแข็งมาก
อุ้ย แข็ง
ถมไว้พี่กุ้งให้มันขึ้นอีก ถ้าฝนตกนี่ขึ้นเยอะเลย
เชื้อมัน
เอาไปเอาดอกสอง ดอกสองอยู่นู่นจ้ะ อ่ะอ่ะพี่พี่กุ้งเก็บให้
ไหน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 
นี่ดอกนี้ยังตุ้มุขนาดเลยดอกนี้
โอ้โหนี่กำลังแบบกำลังสิบขวบ
อืม
เนี่ยกำลังวัยสิบขวบ ตัวผู้ใช่ไหม
ปาด
โอ้ย
ผู้ใหญ่เท่าแม่ไหมคะ
ขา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 ดูนะดูนะขาขาขาเอานะตัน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 โอ้โห
โอ้ยอันนี้แข็งสวยมากเลย
สวยมากเลยอ่ะโอ้โหแซ่บขนาดนั้นเนี่ย ถ้าแกงนี่แบบแซ่บมาก
เขียวกุดๆเลยหวานกรอบ
โอ้ ย ดอกแรกดอกแรก
ดอกสองแล้ว
ของพี่เออดอกสองของ ปีนี้เพิ่ง เพิ่งมาเก็บนะเนี่ยไม่มีใครมา
เอาถมเชื้อไปด้วย
ไม่มีพาใครเออไม่ <laughs> ไม่มีใครพามา มาคนเดียวไม่สามารถค่ะ
อ้าว กลัว อุ้ยน้องเมย์เจอแล้วจากของตัวเองดอกแรก นี่ เบิ่งดอกยังงามเลยจ้ะ กำลังโผล่ ดอกแรกของวันนี้ แข็งดีมาก พี่กุ้งพี่กุ้ง เจ้าดอกสวยมาก สวย สวยมาก ขาวอวบ ไม่มีหนอนเลยจ้ะ มีอีกสองดอก กำลังงามเลยจ้ะ เอาเชือกมันไว้ก่อน ไปต่อ เจออีก เจออีกแล้ว สอง นี่ ขอตัดขาสักนิด น้องเมย์ตั้งตะกร้าทับมัน สองดอก อุ้ย หลุดเลย มองไม่เห็น มีหนอนจ้ะ เอาเชื้อมันไว้ เจออีกแล้วจ้ะสองดอก บานหนีหมดเลย อุ้ยแต่ว่าดอกมันยังไม่มีหนอนกินเลยจ้ะ ยังไม่มีหนอน เอาได้ เนี่ยไม่มีหนอน แกะยาก โอ้ย น้องเมย์สิตัดขาจักหน่อยกัน โอ้ยหน่อยก่อน อ่า ไม่มีหนอน น้องเมย์เจออยู่ทางนู้นอีกดอกนึง โอ้ยนี่อีกดอกนึงอยู่นี่จ้ะ อีกดอกนึงอยู่นี่ดอกเล็กๆตะมุตะมินี่ดอกนี้สวย
โอ้ยมันเข้าแล้วมั้ง
อืม ไม่ไม่มันเป็นแฝด ไม่มีหนอนนะ มีหน่อยๆแต่ว่าแข็งดี เนี่ยดูที่ดอกเลยจ้ะ อุ้ยขาวจั๊วะ มาเก็บมาเก็บพี่กุ้งเอาให้อุ้ยใหญ่มากเลยจ้ะดอกนี้
ปอ
อุ้
ด
ย อุ้ย อุ้ยสองดอก
อุ้ยร้องลั่นป่าร้องลั่นป่า โอ้ยอีกดอกดอกหนึ่งจะจังดอกหนึ่งดอกหนึ่งจะจะจะดึงจะดึงเองไว้
อุ้ย เออจะดึงเองพี่กุ้งจะดึงเองอะ
จะดึงเอง <laughs> จะดึงเองไหนวะ
อ่ะ
ไปไหน ดึงเอง
ให้พี่กุ้งดึง
เออ
เขาอยากสัมผัส
ดูสิสัมผัส โอ้ย ดูดูดูช้าช้า ออกมา
อื
โอ้ my god
ม โอ้ยถ่ายไม่เห็นเลยไม่เห็นดอกเลย
โอ้ ย เอาดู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 ดอกดอกดอก
เอาเอาเอาไป
ดอก ดอก
ให้ น้องเมย์ได้สองดอกไง
พอแกงแล้วเนี่ย สามดอกก็พอแกงแล้วคนเดียว
โอ้ยขาวจั๊วะ
เอ้าทำไมมีหนอนแล้ว
ตัดเชื้อนะ ตัดเชื้อไว้ตรงนี้นะ ถมเชื้อไว้ นี่ไง ไปต่อ อุ้ยตรงนี้ดอกนึงทำไมน้องเมย์เกือบเหยียบเลยกำลังออกเล็กๆเนี่ย
โอ้ยเซียนหาเห็ดเนี่ยเนาะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาพี่กุ้งเห็นแล้วพี่กุ้งเห็นแล้ว
ดอกแล้วแล้ว
รอรอก่อนรอก่อน รอก่อน ถ้าเมย์ไม่มาก็ไม่เจอเลยเนาะพี่กุ้งเนาะ
บ้า
อุ้ยน่ารักมากอุ้ยนี่ดอกนึง
เซียนหาเห็ด วาย
ขอดอกนี้ก่อน
นี่ดอกนี่ดอกนี่ดอกนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาดอกนี้ก่อนพี่กุ้ง
ดอกดอกดอก
เอาดอกนี้ตุ้มุเลยของพี่กุ้งอ่ะ
ทำไมละอ่อนขนาดนี้ ปอด ดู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 ท่านผู้ชมดู อืม
ละอ่อนมาก ของน้องเมย์ก็ไม่แพ้กันนะ
ดูดู
โชว์เห็ดกันแล้วจ้ะคนมีความสุข
โชว์เห็ด ไม่ ไม่มีอะไรโชว์อะเขาโชว์เห็ด
เห็นไหม ละอ่อนใช่ เห็นแล้วอีกสองดอก ท่านผู้ชม
ไหนป้าคือตาดีคักเนาะ
จ๋า สามดอกค่ะท่านผู้ชมจ๋า ท่านผู้ชม
ฟังคนตาดีมากเลย
ท่านผู้ชมจ๋า อุ้ยยุง ท่านผู้ชมจ๋า นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย นี่ หนึ่ง สองอุ้ยยุงก็กัด สาม อุ้ย ขานี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย สามดอก น้องเมย์ตัดเชื้อมันไว้ ตัดเชื้อมัน ตัดเชื้อฝังไว้
สองดอก แต่ว่ามันบานแล้วว่า
สามดอก เอามาใส่ตะกร้าแล้ว จะเต็มแล้ว
นี่อุ้ยนี่กำลังเห็นแบบ
ดอกนี้ยิ่งขาวจั๊วะเลย
แบบ แบบอุ้ย ขา อุ้ย ขาขาไม่ไม่ไม่สมกับหัว
ยุง
ยุงจะหามเข้า
เอาถมไปหน่อยเดี๋ยวมันจะ
เข้าป่าแล้ว
สายตาก็ยังสอดส่องอยู่นะ ตรงนู้นมีอีกสองดอก ตรงนู้นมีสองดอกสามดอก พี่กุ้งบอกว่าแก่แล้วว่างั้น ไม่แก่นะ
แก่ไหม
เนี่ยตรงนี้ขาวจั๊วะเลย
อ๋อแสดงว่าขาขายังกินได้อยู่ใช่ไหม
อืมขาวจั๊วะนี่ดอกหนึ่ง อืมยุงกัดจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง
อันนี้ก็
โอ้ยขายังกินได้อยู่ สามดอก นี่ทุกคนว่าเจอ
ฟังคนตาดีจังอ่ะ
เจออีกโอ้ย หนึ่ง
โอ้
พี่กุ้งอิจฉา ดูอีกดอกหนึ่ง
แก่
สอง อืม ตะกร้าเราใกล้จะเต็มแล้วจ้ะ น้องเมย์จะถมเชื้อไว้ก่อน อีกดอกหนึ่งไม่รู้แก่ยัง อุ้ย แก่แล้วจ้ะ ดอกนี้ป้าดเบิ่งขามันกว่า แก่แล้ว พี่กุ้งไม่เห็นจ้ะ นี่ โอ้ยหนูอีกดอกนึงจ้ะ วนเวียนแต่อยู่ที่เดิมนี่แหละเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย หักโอ้ยดูขาขาวจั๊วเลย โอ้ย หักหักหัก ขา ขาวจั๊ว สองดอก อ่าอันนี้เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ นี่โอ้ อันนี้ อ๋ออันนี้เห็ดเห็ด เห็ดน้ำหมาก ถ้าว่ามันตุ่มอยู่ตรงนี้ก็เอา โอ้ยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วจ้ะ ตรงมาตรงมา แต่ว่า โอ้ยมันแก่หมดแล้วนะจ๊ะ แก่แล้วเนี่ย อันนี้เนี่ย โอ้ยอันนี้ก็แก่แล้ว เจอเธอเมื่อสายเกินไปดอกลองดูดอกมันสิ อุ้ยขามันเป็น มันเป็นพันแข็งเนี่ยอันเนี้ยคนละพัน
มันเน่า ไม่ดีแล้ว
ไม่เอาเหรอ
มันอ่อนแล้ว
อุ้ยขาว
มันเหมือนจะเน่าแล้วว่ะ
เอาเอาเอา
ใช่ไหมแต่อันนั้นมันอ่อนแล้วอะ
อืม อืมเอามันนิ่มละ เอา
อุ้ยยุง ยุงกัด
โอ้ย นี่ดอกมันสองดอกดอกอีกดอกนึงอยู่ตรงนี้อุ้ย เน่าแล้ว ดอกนี้เน่าไหมอ๋อว่าเน่าจ้ะ โอ้ยนั่นจ้ะ ขามัน ดอกนี้โอ้ยเน่าแล้วจ้ะทุกคน โอ้ยเสียดายมาก ถ้ากิน โอ้ยขาวมาก ป้าด อืมขา ขา ไม่มีหนอนเลย เห็ดน้ำหมาก บ้านเฮา สี่ห้าดอก ตอนนี้มาฮอดบ้านพี่กุ้งแล้วจ้ะ โชว์เห็ดดอกตุ่มๆจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ ได้หลายตุ่มอยู่เด้อ นี่ ตุ่มงามๆมาเห็นบ่ได้หลายอยู่เด้อกำลังสิมาทำความสะอาดเห็ดจ้ะ นี่เอามาโชว์ก่อนได้หลายตุ่มอยู่เด้ ตุ่มงามๆเห็นบ่นี่อยู่เด้อ บ่แม่นได้แต่ดอกบานเด้อจ้ะ ตุ่มก็ได้อยู่เด้อ พี่ ขาวๆน้อยๆ อุ้ยสะออน สะออนสะออนเล่นเห็ดก่อน นี่ตุ้มมุอยู่นี่น้อยๆนี่อยู่เด้อจ้ะ อุ้ยซ้ำนี่ก็ได้หมอแกงแล้วจ้ะ มาซอยตัดขาเห็ดนะจ้ะ ของพี่กุ้งจ้ะ เอาของพี่กุ้งมาโชว์ นางเลือก
ได้แค่นี้
นี่พี่กุ้งเอาแต่ดอกอ่อนๆ
เอานี่หัวหลุด
หัวหลุด เอาแต่อ่อนๆ
พอแล้วพอแล้ว
ขาวบัว
มามาจะมาซอยทำความสะอาดเห็ด น้องเมย์ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆสำหรับคำหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ยมีทากติดมาด้วย หั่นตามใจชอบเลยมันจะอวบๆ ขาวจั๊วะเลย ผ่าออกมาแล้วขาวจั๊วะ โอ้ยดอกนี้
สวยมากเลยนะ
อืม อืม น่ารักจัง กินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย นะ อืม อ่อนๆ วันนี้ก็มีหนอนหน่อยนะ หนอนนิดๆแต่ว่าเป็นอย่างนอกจากโปรโปรตีน เออเสาร์อาทิตย์เนี่ยกุ้งก็จะมาเก็บ เก็บมุติกา
หั่นเสร็จเราก็จะเอาไปต้มจ้ะ ต้มเสร็จแล้วเรา ต้มฆ่าเชื้อจักหน่อยนะจ๊ะ ถ้ามีทงมีทากติดมา เกาะ ฆ่าเชื้อ ต้มเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปแกง
ต้มแล้วรินน้ำทิ้งใช่ไหมเอาเอาแบบที่ว่าไอ้ที่ทากมัน
เออ
เมือกของทากนะเดี๋ยวออก
อืม อืม โอเค เดี๋ยวน้องเมย์หั่นต่อก่อน นี่ดอกงามๆ